มาทำความรู้จักกับโปรเจกต์ Playbux นะครับ โปรเจกต์แนว Shop to Earn Metaverse ตัวแรกเลยนะครับ ที่ต้องบอกนะครับว่าเป็น 1 ใน 14 โปรเจกต์นะครับ จากทั้งหมด 500 โปรเจกต์เนี่ยที่ผ่านเข้ารอบคัดเลือกนะครับ จากตัว Binance Incubator Season 4 สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีๆเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปเพื่อฟังครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปรีวิวโปรเจกต์นะครับชื่อว่าโปรเจกต์ Playbux นะครับก็จะเป็นโปรเจกต์แนว Shop to Earn บน Metaverse ผ่านตัว NFT ที่เจ้าชื่อว่าตัว Blux ตัวนี้เลยนะครับ โดยต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้นะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ทำขึ้นมาเนาะเพื่อแก้ปัญหาหลายอย่างนะครับในเรื่องของการที่ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยใน use case ของ real world ของเราเนาะมันมีเรื่องของการทำ cashback หรือว่าการซื้อของแล้วได้เงินคืนอยู่แล้วนะครับซึ่งโมเดลเนี่ยมันจะเป็นโมเดลคล้ายๆกัน คือเป็นโมเดลแนว Shop to Earn ก็คือซื้อของแล้วก็ได้ cashback มา แต่ในรูปแบบของทาง Playbux เองเนี่ย cashback ของเขาจะมีหลากหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นการ cashback ออกมาแล้วได้ในส่วนของ NFT หรือว่าการจะเป็น cashback ออกมาแล้วจะได้ส่วนของการ earn เหรียญต่างๆแทนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่เขาเอาเข้ามาจับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวโปรเจกต์นี้เองเนี่ยก็ไปเข้าตาเข้าใจครับกับทางในส่วนของตัว Binance เองนะครับ Binance ก็มีการเข้ามาลงทุนกับโปรเจกต์นี้เช่นกัน และช่วงนี้เองนะครับตัวโปรเจกต์เขาก็มีการทำ quest เนาะแจกในส่วนของ AirDrop ตัว NFT รวมถึงเหรียญ Brick ที่เป็น In Metaverse Token ในเกมด้วย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันท้ายคลิปเนาะในส่วนของตัว quest นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเรามาทำความรู้จักโปรเจกต์นี้กันก่อนครับ โดยคอนเซปต์ของตัวโปรเจกต์ Playbux นะครับ ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เขาต้องการสร้าง Metaverse แนว 2D นะครับ ผ่านเจ้าตัวที่ชื่อว่าตัว Blux แล้วก็สามารถที่เอาเข้าไปเดินใน Metaverse ในโลกเสมือนจริงที่เป็นตัว 2D ได้นะครับ แล้วก็คอนเซปต์เขาก็จะเป็นลักษณะของการที่จะมีช็อปต่างๆเนาะสามารถที่จะเข้าไปใช้งาน ตัวคำพูดก็เลยคือ all have been integrated to the metaverse คือเขาสามารถเอาตัวในส่วนของร้าน commerce ที่เป็น e-commerce ตัว DeFi ตัว NFT ตัว Metaverse ต่างๆ Activity ต่างๆเนี่ยเข้าไปจอยอยู่ในตัวแพลตฟอร์มของเขาและให้เราไปใช้งาน ซึ่งตัวโปรเจกต์นี้เองนะครับก็ซึ่งตัวโปรเจกต์นี้เองนะก็จะเป็นโปรเจกต์นะครับที่ผ่านเข้ารอบนะครับในส่วนของ 1 ใน 14 ทีมนะของตัว Binance Incubator คือเป็นเหมือนโปรเจกต์ที่ได้รับการ support ใน Binance นะครับจากทั้งหมด 500 ทีมเลยนะครับแล้วก็มีเงินในระดมทุนเนี่ยมาจากทาง Binance เอง ก็คือมีในส่วนของ Binance ที่เป็นเจ้าแรกเลยครับที่เข้ามาลงทุนตรงนี้ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าตัวโปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่กำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับก็ยังไม่ได้มีการปล่อย product ออกมาให้เราใช้นะครับแต่ก็จะมีdemo ต่างๆมาเริ่มเลยแล้ว แล้วก็ตอนนี้เขาอยู่ใน phase ที่กำลังแจกของอยู่ แล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อร่วมแข่งขันกับตัว Binance Incubator อยู่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแพลตฟอร์มแรกที่ทางในส่วนของตัว Playbux เนี่ยเขาโฟกัสดีกว่า นั่นคือในเรื่องของแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Shop to Earn Shop to Earn ก็คือการช้อปปิ้งแล้วก็ได้ของนั่นเองนะครับลักษณะก็จะเป็นการที่เราสามารถจะนำตัวเงินเนี่ยนะครับไปซื้อตัวผลิตภัณฑ์จริง ๆ ที่อยู่บน Real World ได้ จากนั้นเนี่ยพอเราซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะเราจะสามารถได้ในส่วนของโค้ดเพื่อเอามาเคลมนะครับตัว ไอเทมในเกม Metaverse นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหมวกที่เป็นไอเทมเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นการเคลมตัวเหรียญ Playbux Token จะเป็นตัวเหรียญนะครับที่ถูกนำมาใช้ในตัว Metaverse นั่นเองครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลื่อนลงมานิดนึงเนาะเราจะเห็นในส่วนของตัว character นะครับของตัวเขาเนี่ยนะครับ character ของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะตัวนี้เลยนะครับตัว Bux ก็จะมี หมวก มีหน้าตานะครับมี part ที่เป็น part เสื้อ part กางเกง part ขา แบบนี้ครับแล้วก็จะเปลี่ยน part ไปเรื่อยๆแต่ละตัวก็จะไม่ซ้ำกัน แต่ละ part ของ NFT ก็จะมีลักษณะเฉพาะเจาะจงของเขานะครับมีในส่วนของ Virtual World นะครับที่จะเป็นโลก 2D เนาะก็จะมีตัวร้านค้ามีตัวแพลตฟอร์มต่างไปอยู่ในนั้น แล้วก็เนี่ยครับอย่างที่บอกก็คือเป็น Blockchain Platform Integration คือมีการรวมกันของแพลตฟอร์มหลายอันนะครับยำลงมาอยู่ในตัว Metaverse ของเขานี่แหละเดี๋ยวเบื้องต้นเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น เดี๋ยวผมพาไปดูตัว demo นะครับของทาง Metaverse ของเขาดีกว่าว่ามันเป็นลักษณะยังไง อันนี้ก็จะเป็น demo นะครับของตัว Playbux นะครับที่เขาทำออกมาให้ดูเนาะนี่ครับในตัวรูปแบบของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวลักษณะการเดินเป็นตัวแบบนี้นะครับอยู่ใน Metaverse 2D ข้อดีของ Metaverse 2D ที่เขาทำออกมาเนี่ยคือเขาต้องการให้ตัวที่เหตุผลที่เขาทำเป็นตัว 2D เนาะจากต่างจากที่หลายโปรเจกต์เนี่ยทำ Metaverse เป็นแนว 3D เกือบหมดเลยเนาะก็คือในส่วนของตัวนี้เองเขาต้องการให้โปรเจกต์เนี่ยออกมาดูง่ายแล้วก็ lean ที่สุด เพื่อจะให้เอาไปใช้ในส่วนของฟังก์ชันจริง ๆ ได้เร็วนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราออกแบบอะไรมาซับซ้อนมันยากใช่ไหมครับเขามองว่ามันปล่อยได้ช้า แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งครับว่ามันสามารถที่จะใช้งานง่ายครับในส่วนของการที่เราจะสามารถใช้งานบนมือถือนะครับหรือคอมพิวเตอร์ได้นะครับโดยที่แบบไม่ได้หนักเครื่องอะไร เนี่ยครับเขาก็จะมีร้านค้าต่างๆเนาะเนี่ยจะมีในส่วนของ game center นะครับเนี่ยเข้าไปเล่นเกมต่างๆได้ มีส่วนของ shop earn นะครับก็สามารถที่จะไปซื้อของแล้วก็ earn อะไรต่างๆเนาะเนี่ยครับต่อมาปุ๊บมี Lucky Tree ด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบสอยดาวกิจกรรมอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ เนี่ยร้านค้าไหนยังสร้างไม่เสร็จกำลังอยู่ในระหว่างดีลกันก็มีร้านค้า มีตัว swap นะครับเห็นไหมก็จะมี partner ที่เป็นตัวแพนเค้กด้วยนะครับมีจริงๆมี One Is อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวแพนที่เป็นตัว swap ดังก็จะเป็น partner ทางนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะเนี่ยสามารถเข้าไปแล้วก็ swap ใช้แพลตฟอร์มต่างๆนะครับได้จากทางนี้เลย อันนี้จะเป็นรูปแบบของ Metaverse ของเขานะครับที่ต้องมองว่าโอเคก็เป็น Metaverse ที่ดู lean แล้วก็ใช้งานง่ายดี มาดูกันในส่วนของ roadmap กันดีกว่าครับ roadmap อย่างที่ผมบอกเนาะว่าตอนนี้เองเนี่ยเขาอยู่ในช่วงของ Alpha Phase คือ phase ที่ยังไม่ได้ปล่อยอะไรออกมาเลย ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของตัวที่ออก Product มานะครับ มีในส่วนของเข้าร่วมโปรแกรม Binance Incubator โปรแกรมนะครับเป็นการแข่งขันนะครับ แล้วก็เหมือนแบบเหมือน Incubator ก็คือเป็นการเหมือนแบบปั้นโปรเจกต์อะนะครับ ปั้นโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วทำให้โปรเจกต์มันดีให้มันพอที่จะไปแข่งขันกับคนอื่นได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้part ต่อไปจะเป็นการที่เขาจะเชื่อมต่อกับตัวเองกับเข้ากับ DeFi นะครับ แล้วก็จะเริ่มเอา e-commerce เนี่ยมาใส่ใน Metaverse ของเขา พอจบ 2 เฟสนี้ก็จะจบในส่วนของ Alpha Launch ละ นะครับซึ่งในส่วน Alpha Launch เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีได้รับในส่วนของ Quest ที่จะเอาในตัว NFT ได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ part ที่เป็น Open Beta นะครับใครที่มี NFT แล้วคุณสามารถเอา Open Beta เลย ก็จะมีในส่วนของตัว Playbux Token Launch ก็จะเป็นโทเค็นหลักที่ใช้ในตัว Metaverse นะครับมีตัว First NFT Launch มีตัว Land Auction ประมูลพื้นที่ Land ได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี Closed Beta Launch ก็คือตรงนี้จะออกมาในส่วนแรก ส่วนสุดท้ายครับหลังจากที่เขาปล่อยในส่วนของตัว Metaverse จริงๆ ออกมาแล้วนะครับจะเป็นลักษณะของ Multi User นะครับคือผู้เล่นหลายคนมาอยู่ในที่เดียวกันได้นะครับมีปฏิสัมพันธ์กัน ซึ่งช่วงแรกถ้าจำอย่างเงี้ยเข้าใจว่าในช่วงของเฟส Open Beta น่าจะเป็นแบบเฉพาะบุคคล คือผมก็อยู่คนเดียวใน land ของผมก็คือจะเดินไปเดินมาใช่ไหมยังไม่สามารถปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นได้ แต่พอเป็น Closed Post Launch เนี่ยพอปล่อยแล้วเนี่ยเขาจะมีเฟสที่เป็น Multi User แล้ว มีส่วนของ NFT Project มีส่วนของ NFT Project Integration นะครับมี Cross Chain Integration Social Media Integration แล้วก็ Develop SDK นะครับซึ่งพวกนี้เองก็จะเป็นเฟสหลังๆมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าถ้าทำได้ตามนี้ก็ไปเรื่อยๆเนาะโปรเจกต์ของเขา ทีนี้มาดูกันในส่วนของ partner ดีกว่าต้องบอกว่า partner เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Binance เอง Visa เอง Tencent Indosat นะครับ AIS True Money True นี้รู้สึกจะเป็นของอินโดเหมือนกันนะครับมี Touchgo มีตัว OnePay 3BB อย่างเงี้ยครับหลายๆแบรนด์เนาะเราก็รู้จักกันดี ซึ่งต้องบอกว่าด้วยโปรเจกต์ของเขาเองเนาะที่โฟกัสเรื่องของการ cashback เองเนี่ยแล้วก็เครือข่ายของเขาจะเป็นด้านการสื่อสารเนาะเท่าที่สังเกตเนาะมี AIS มี True Money อะไรแบบเนี้ยผู้ใช้งานของเขาก็จะเยอะมากครับ มีประมาณ 50 ล้าน user โดยประมาณนะครับซึ่งต้องถือว่าถ้าเกิดว่าผู้ใช้สามารถจะเข้ามาใช้แพลตฟอร์มนี้ แล้วก็มี cashback จริงๆเนี่ยต้องบอกปริมาณเยอะมากๆจริงๆนะครับอันนี้เองก็จะเป็น partner เนาะแล้วก็ตัวโปรเจกต์นี้ค่อนข้างจะน่าสนใจตรงที่ว่า Binance เนี่ยแหละเข้ามาลงทุนเป็นเจ้าแรกเลยนะครับเรามาดูกันในส่วนของตัว Quest ดีกว่านี่ครับเราจะดูในส่วน Quest ที่ทำให้เราได้รับในส่วนของ AirDrop แล้วนะครับเอากดเข้าไปใน Quest กันปึ๊บโอเค อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับของหน้าตาแล้วหลังจากที่เรากดตัว Quest เข้ามาเนาะก็จะมีการที่เราได้รับรางวัลต่างๆครับก็จะมีเนี่ยให้เราล็อกอินกับ Twitter ก่อนใครที่ผ่าน Twitter แล้วก็ล็อกอินได้เลยนะครับเข้ามาเนี่ยวิธีการได้ตัว point ที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็จะมีเนี่ยครับวิธีการก็เหมือนเวลาที่เราเล่นเกมทั่วไป มีตัว Join us Discord นะครับเข้าไปร่วม Discord เข้าไปร่วม Telegram Subscribe เกี่ยวกับอีเมลนะครับ Follow Tweet Follow Facebook Join Twitter นะครับ Retweet ต่างๆ อะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยก็เข้าไปทำให้หมดเราก็จะได้ point ออกมานะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของการที่เราจะมีลิงก์ที่เป็น referral นะครับเอาไปแจกคนอื่นด้วย เพราะว่าในการได้ point ตรงนี้เนี่ยมันมีการแข่งขันครับในการได้รับรางวัลใหญ่นะครับทุกคนที่เข้ามาร่วมเล่นได้รับรางวัลหมดนะแต่ว่าจะมีรางวัลใหญ่รางวัลเล็กแค่นั้นเองนะครับมาดูกันในส่วนของรางวัลที่จะได้ดีกว่า ของรางวัลที่จะได้นะครับนั่นคือในหมวกที่เป็นหมวกตัวนี้เป็น NFT นะครับซึ่งจะได้เนี่ยเราจะเห็นเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ข้างบนเนาะนี่ครับ 0.1% 9.9% 20% 20% 30% 20% อะไรแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเกณฑ์ที่เขาได้ ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมมีคนเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยอยู่ 100,000 คนนะครับอยู่ 100,000 คนนะครับถ้าสมมุติว่ากรณีที่ไอ้กล่องเนี่ยมันได้อยู่ 0.1 ใช่ไหมก็ 0.1% นะครับ 0.1% ก็เท่ากับว่ามีคนได้กล่องนี้อยู่แค่100คนเดี๋ยวออกปะคนที่ได้100คนเนี่ยจะเป็นคนที่ทำสกอร์ตรงนี้ครับชวนคนมาติดชวนคนมาต่อเล็บอะไรได้เยอะที่สุดนั่นเองอันนี้จะได้ 0.1 ไปถ้ามีทั้งหมด 150,000 ใช่ไหมเนี่ยคนก็จะได้เยอะขึ้นมาก็จะมีคนได้ทั้งหมด150คนอะไรแนวนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ลดหลั่นกันตามลงไปนะครับว่าใครได้อะไรบ้างทีนี้ในส่วนของคนที่รางวัลนี้จะเป็นกลุ่มแรกจะเป็น NFT ทีนี้ในส่วนของคนที่ไม่ได้เข้าเกณฑ์ไม่ได้กลุ่มแรกที่เป็น NFT เนี่ยได้อะไรอีกคือเนื่องจากที่เราเล่นกิจกรรมตรงนี้นะครับมันจะมี point ต่างๆที่เราได้มาเนาะ point ตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้แลก NFT เนาะมันจะมีส่วนของการที่เราสามารถจะไปแบ่ง reward กับการที่ได้ในส่วนของเหรียญที่ชื่อว่าเหรียญ Brick นะครับเหรียญ Brick เหรียญ IT เนี่ยแหละไอเหรียญ Brick เนี่ยเป็น in game นะครับ มันเหมือน in game currency อ่ะก็คือเป็น in metaverse token นะครับคือเป็นโทเค็นที่อยู่ใน Metaverse เท่านั้นนะครับแล้วก็มีตัวนี้จะมีมูลค่า prize pool อยู่ประมาณ 10,000 เหรียญนะครับก็คือประมาณ 300,000 กว่าบาทไอ้ prize pool ตรงนี้เองเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้นะครับได้ตัว Brick มาแล้วเนี่ยเอาไปใช้ในการซื้อของอะไรใน Metaverse ได้นะครับตรงนี้เองก็จะเท่ากับว่าทุกคนเนี่ยนะครับก็จะได้รับรางวัลหมดถ้าเข้ามาร่วมนะต้องบอกว่าจริงๆช่วงนี้ตลาดซึมๆแบบนี้นะครับของฟรีอ่ะเพื่อนๆมาทำกันเถอะครับมาเอากันให้เรียบร้อยนะก็คืออันนี้มันไม่ได้ได้ยากนะก็แค่มากดอะไรใครที่แบบว่าไม่อยากไปเชื่ออะไรต่อก็คือกดตรงนี้ให้ครบแล้วเราก็เผื่ออยู่ในเปอร์เซ็นต์ของเขาอะไรแบบนี้นะครับก็มาทำเพื่อเอาของรางวัลกันนะครับก็ตรงนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองดูเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนน่าจะได้ไอเดียเนาะในส่วนของตัว Project Playbux ไปนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย กิจกรรมเนี่ยก็มีของฟรีนะครับมาแจกนะครับก็ไปรับกันแล้วก็ในส่วนของตัวโปรเจกต์เองก็ถือว่าน่าสนใจมากครับเป็นโปรเจกต์ที่Binance เองก็เข้ามาลงทุนแต่เนิ่นๆแล้วก็มี partner ที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้ดีว่า partner พวกนี้ใหญ่แค่ไหนอยู่แล้วแล้วก็นะครับในส่วนของตัวช่องทางการติดตามนะครับเพราะว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่พัฒนาเนาะยังไม่ได้มีการขายเหรียญยังไม่ได้มีการให้เราไปลงทุนอะไรพวกนี้ตรงนี้เองนะครับก็สามารถที่จะติดตามช่องทางเขาไว้ได้เผื่อมีโอกาสในการลงทุนอะไรรอบต่างๆเนาะช่องทางการติดตามครับก็จะมีทั้งส่วนของ Discord นะครับตอนนี้มีคนจอยอยู่ประมาณเกือบ 50,000 คนแล้วนะมีในส่วนของตัว Twitter ครับเนี่ยเนาะ Twitter ตอนนี้มีคนติดตามอยู่ 50,000 คนเหมือนกันนะครับสามารถไปตามข่าวสารได้เขาจะมีอัปเดตข่าวสารเขาเรื่อยๆอัปเดตข่าวสารอัปเดตกิจกรรมนะครับมีส่วนของทางถ้าใครถนัดพวก Facebook ก็มี Facebook ครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นคนไทยก็จะชอบ Facebook กันมาติดตามทาง Facebook ก็ได้นะครับเนี่ยล่าสุดเพิ่งประกาศตัวเป็น partner กับทาง GCash แล้วก็ 1inch ไปเถอะนะครับเนี่ยเนาะ 1inch ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ DeFi ที่หลายคนรู้จักกันดีนะครับแล้วก็มี Telegram ตอนนี้มีคน Subscribe อยู่ประมาณ 30,000 กว่าคนนะครับค่อนข้างจะ commu โตทีเดียวนะแล้วก็ขณะที่โปรเจกต์ยังไม่ได้มีการเปิดให้ระดมทุนลงทุนอะไรเลยนะครับ commu ก็ใหญ่ทีเดียวยังไงใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปติดตามช่องทางเหล่านี้ได้เพื่อรับข่าวสารโดยตรงจากเขาคิดว่าในอนาคตเองก็น่าจะมีตัว AirDrop แล้วก็โปรเจกต์อะไรออกมาให้เราทำกิจกรรมมาเรื่อยๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยและยังไงวันนี้นะครับผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot สวัสดีครับ